ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้พระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับมาขอนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับวัดบ้านด่านนะครับเนาะเหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญรุ่น2ของหลวงพ่อเอียนะครับเนาะ เนื้อนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผมเนื้อทองเหลืองนะครับพุทธาภิเษกเมื่อปีพ.ศ. 2505นะครับเนาะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอีย นะครับวัดบ้านด่านนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ น้องก็จะมานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเนาะ ก่อนอื่น ต้อง ขอ พูดที่ไปที่มานะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับน้องได้ บูชามานะครับ กับพี่ชายท่านหนึ่งนะครับเนาะ นะครับก็อยู่ใน ราคาหลักหมื่นนะครับผมเนาะ สำหรับเหรียญพ่อเอียรุ่น2องค์นี้นะครับ พี่ชายท่านจำเป็น ต้องใช้เงินนะครับเนาะ น้องก็เลย ลองหน้านะครับ สำหรับความรู้น้องก็ไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่นะครับสำหรับของหลวงพ่อเอียนะครับ น้องก็ได้บูชาแบบ เชิงช่วยพี่เขาด้วยนะครับเนาะ เรามาดูกันนะครับว่าน้อง ได้มาเหรียญนี้จะสวยหรือเปล่านะครับเนาะ หลวงพ่อเอียรุ่น2ปี2505นะครับผม มาส่องดูกันนะครับ อันดับแรกเราก็มาส่องดูหน้าตาท่านนะครับผม ดูจมูกดูเส้นตรงปาก นะครับ แล้วก็จะเป็นเส้น ถ้าดูจะเป็นเส้นแตกยาวมาอย่างนี้นะ เป็นเส้นแตกยาวมาตรงเส้นนี้นะพี่นะ จะเป็นลักษณะแตกลากยาวเลยนะครับขึ้นมาฝั่งนี้นะ ตามนี้นะครับที่น้องสังเกตดูนะพี่นะ นี่ครับ ถ้าดูมุมนี้จะเห็นนะ ถ้าดูมุมจะเห็นนะนี่ตรงนี้ลาก ตรงจีวรท่านนะครับก็จะมีเส้นเล็กๆนะครับเต็มทั่วเลยนะครับเนาะ สำหรับจุดที่2ที่น้องสังเกตนะครับตัวหนังสือนะครับนี่ตรงตัววอแหวนครับเห็นไหมตรงหลวงครับ วอแหวนจะเป็นคมๆเหลี่ยมเลยนะพี่นะ เป็นสามเหลี่ยมขึ้นมาเลยนะครับนี่พ่อเอี้ยนะครับ วัดบ้านด่านตรงรอเด็กก็จะมีเสี้ยนด้านล่างนะครับเนาะ ไม้เอกก็จะเป็นโค้งๆนิดนะครับเป็นเสี้ยนนะครับนี่นะครับสวยงามนะครับ ก็มาดูด้านข้างกันนะครับนี่ด้านข้างก็เป็นเหรียญตัดแบบธรรมชาตินะพี่นะ เนี่ยตรงเหรียญก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมรอยดึงรอยตัดขาดนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ด้านบนก็จะเป็นยันนะครับนี่ถ้าดูอย่างนี้จะไม่เห็นนะพี่นะนี่เห็นไหมจะเสี้ยน ตรงยันจะมีเสี้ยนนะครับด้านนี้ก็จะมีนะครับนี่เห็นไหม จะเป็นเส้นเสี้ยนเป็นปลายเสี้ยนนะพี่นะ ถ้าเป็นไฟชัดๆนะพี่นะ ก็จะคมชัดมากๆนะครับ แต่จะส่องให้ชัดๆเลยนะพี่สำหรับหลวงพ่อเอีย นะ นี่นะครับนี่ ก็จะเป็นเส้นวิ่งนะครับ จะเปลี่ยน ดูดีๆจะเหมือนเป็นบล็อกวงเดือนนะพี่นะเห็นไหมเป็นเส้นเหมือนบล็อกวงเดือนเลยนะ เป็นเส้นกลมๆวิ่งรอบนะพี่เส้นกลมๆ เห็นไหมพี่เห็นไหมนี่ ดูอย่างนี้จะรู้ได้เลยนะครับผม นี่ตำนี้ นะครับ ก็จะประมาณนี้ด้านหลังก็จะมีขี้ปิ้นอย่างนี้นะพี่นะนี่เห็นไหมคมๆอย่างนี้เลยนะครับ แบบเหรียญนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม ที่สวยเห็นไหม
บางครั้งอาจไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้
นะครับสวยมาก สวยจริงๆนะครับ โอเคครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับก็ถือว่าสวยอีกเหรียญหนึ่งนะพี่นะ ผมก็คิดว่าสวยอีกเหรียญหนึ่งเลยแหละนะครับสำหรับตัวน้องน้องก็ ว่าสวยเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเนาะ ก็กว่าจะได้มาก็ไม่ธรรมดานะพี่นะกว่าจะได้มาสำหรับเหรียญนี้นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับเหรียญหลวงพ่อเอียรุ่น2นะครับปี2505นะครับ ก็สามารถติดต่อน้องได้นะครับเอพระเครื่องเนาะ นะครับเอพระเครื่อง เมืองน้ำดำนะครับผมน้องก็ยินดีแบ่งปันให้นะ เห็นไหม เป็นเส้นวงเดือนวิ่งล้อมรอบเลยนะครับผม ถือว่าเหรียญนี้ก็สวยงามอีกเหรียญหนึ่งนะครับผม นะครับฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องได้นะครับกดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์พูดคุยกับน้องได้นะครับผมเห็นไหมเส้นตรงระหว่างปากนี่ถ้ามุมนี้จะเห็น เป็นเส้นตัดตรงนะครับตัดตรงมาถึง ขอบฝั่งนี้เลยนะครับเมื่อกี้ถ้าเนี่ยเห็นไหมเส้น นี่เห็นไหมครับเส้นตรงเลยจีวรท่านขึ้นมานะเส้นตรง ผ่าปากไปเลยนะพี่นะเส้นนี้ก็ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับ เห็นเด่นชัดเลยนะพี่นะ ถ้าดูอย่างนี้เราไม่เห็นครับถ้าดูไกลๆแต่ก็จะเห็นเป็นลางๆเห็นเด่นชัดอยู่นะ สำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับ เส้น ผ้าจีวรท่านจะชนกับแก้มท่านเลยนะครับตรงเส้นนี้เนาะ เป็นเส้นยาวมาถึงนี่โอเคครับ สำหรับเหรียญนี้ก็ถือว่าสวยอีกเหรียญหนึ่งนะพี่นะ สวยเป็นเหรียญที่สวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อเอีย ปี 2505 นะครับเนาะ ครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะติดตามน้องไว้นะครับเนาะจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ ว่าน้องจะมารีวิวพระเกจิไหนนะครับ ในครั้งคลิปหน้าต่อๆไปนะครับผมฝากติดตามไว้นะครับแล้วก็มีคลิปย้อนหลังที่น้องรีวิวไป อาจจะหลายเกจิเป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อแพรก็ได้ลงไปหลายคลิปเหมือนกันนะครับผมเนาะ ฝากติดตามในช่องทาง YouTube นะครับพระเครื่องเมืองน้ำดำนะครับสำหรับช่องทาง Facebook ก็จะเป็นทวัชชัยทองนิ่มนะครับผมเนาะภาษาไทยเนาะ แล้วก็ช่องทาง Facebook Fanpage นะครับผม ก็จะเป็นเอพระเครื่องนะครับนะ ก็มี3ช่องทางให้ติดตามกันนะครับเนาะ ครับสำหรับค่ำคืนนี้ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะพี่นะท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงานร่ำรวยร่ำรวยนะครับเงินทองไหลมาเทมานะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ น้องก็จะขอลงคลิปนี้นะครับเนาะ เพื่อ แนะนำนะครับ แล้วก็ ค้นหาพุทธคุณของหลวงพ่อเอียนะครับท่านที่ชื่นชอบในด้านพุทธคุณของหลวงพ่อเอียนะครับเนาะก็ลอง สอบถาม น้องได้นะครับเนาะ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็น เหรียญที่หายากอีกรุ่นหนึ่งนะครับผม สำหรับวันนี้น้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับผมสวัสดีครับ